แบบนี้ตกไม่ตกครับ รอลุ้นกันครับ ที่นี่พระราม 2 กทม กรุงเทพมหานครนะครับ เมฆมาขนาดนี้จะตกไม่ตกนะครับ รอลุ้นกันนะครับ เมื่อวาน ลุ้นทั้งวันไม่ตกนะครับ ที่อื่นเป็นยังไงบ้างครับ สภาพอากาศ เป็นอย่างไรกันบ้าง แชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมด้วยนะครับ รอลุ้นกันครับว่าจะตกหรือไม่ตกนะครับ รอฝนมากเลย อากาศร้อนมาก อากาศร้อนมาก โอ้ ตกก็ขอให้ตกเบาๆนะครับ ตกเบาๆหมายถึงอย่ามีพายุ อย่ามีลมมากเลยนะครับ ให้ ได้ชุ่มฉ่ำกันนะครับ ทั่วไทยนะครับ สวัสดีครับ